สวัสดีค่ะ วิถีธาตุพนมมื้อนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหกสี่ มื้อนี้เลิกดีได้เอากระชังลงน้ำแล้ว กระชังนี่ขนาดสองคูณสามเมตรสิปล่อยปลาดุก สิปล่อยปลาดุกเอ่อห้าร้อยตัวนะคะ มาเบิ่งกันว่า มันใหญ่มากแบบ มันมันพอดีบ่หรือมันสิแออัดเพราะว่า ตอนนี้กำลังเริ่ม เริ่มเรียนรู้วิถีเกษตร คนในนี่บ่มีไผเคยมาเฮ็ดแบบนี้จักคนนะคะ ผู้หนึ่งมาแต่กรุงเทพผู้หนึ่งเพิ่งเรียนจบ แต่ตอนนี้เรามีความรู้เรามีความคิดว่าเราเราจะมาเริ่มต้นทำเกษตรกัน เอ่อบ่อก็กว้างขนาดนี้นะคะ แต่ว่ามัน บ่ได้ทำความสะอาดบ่อเพราะว่า ช่วงนี้เรา เวลาเราบ่พออีหลีเมื่อ เมษาที่แล้ว ได้สูบน้ำขึ้นไปรอบนึงแล้วเอาปลาธรรมชาติขึ้น เอาปลาธรรมชาติขึ้น ตอนแรกว่าสิไปซื้อปลานิลหมันมาปล่อยตัวละสองบาท เอาลงจักสามสี่พันตัว แต่ว่าโครงการนั้นต้องพับเก็บเพราะว่าเอาปลาธรรมชาติขึ้นจากจากบ่อบ่เบิด ถ้าเอาปลานิลหมันมานี่เซ็ตปลาค่อแท้ๆ ก็เลยตัดสินใจไปเอาปลานิลธรรมชาติจากบ่อหน้าเพิ่นมาเพิ่นก็ให้ซื่อๆนะคะ ตัวขนาดประมาณ เกือบซ้ำฝ่ามือนี่ล่ะ เอามาลงก็ได้หลายตัวเติบ ไอ้ปลานิลนี่เราเอาไว้ข้างนอกนะคะ เมื่อนี้สิทำการ ปล่อยปลาดุกอุย ไปซื้อบิ๊กอุยมาแล้วค่ะเมื่อนี้ห้าร้อยตัวตัวละบาทห้าสิบเนาะตัวนี้น้อยซ้ำนิ้วก้อยนี่แหละค่ะ ซื้อมาห้าร้อยตัวสิมาใส่กระชังขนาดนี้แหละ อ้าวดำปื้อ เฮาเฮาพี่เข้มเอาไปเอามา เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกัน ซื้อปลามาห้าร้อยตัวเจ็ดร้อยห้าสิบซื้อหัวอาหารมาพร้อมมานี่กิโลละสามสิบบาท สองกิโลลงทุนไปแล้วแปดร้อยห้าสิบ กระชังอีกร้อยห้าสิบเป็นเก้าร้อยหกสิบนะคะมื้อนี้มาเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งผลผลิตกันผ่านไปจักเดือนสองเดือนนะสิเป็นแนวใด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งเขาปล่อยปลากันค่ะ
ว่าเอาไฟมานี่เลย
พี่เข้ม พี่เข้มกำลังสิเอาปลาดุกปลาดุก เข้มกำลังสิเอาปลาดุก ลงกระชัง เดี๋ยวเดี๋ยวมาเพิ่ง ตัวนี้น้อยนะคะปลาดุก
มัดแหว่งนั่นเนาะ
ตอนแรกว่าสิซื้อตัวละสองบาทบัดนี้ฟาร์มทั้งฟาร์มผัดเอาปลาตัวน้อย มาเทปนกับตัวใหญ่ ก็เลย ปลาน้อยปลาขนาดสองบาท ตัวละสองบาทเพิ่นผัดมีบ่หลายนะคะ ก็เลยตัดสินใจเอาตัวละบาทห้าสิบมาที่จริงหันตัวละสองบาทค่ะ ใหญ่กว่าตัวน้อยหลายเติบ ใหญ่กว่าขนาดขนาดนี้หลายเติบ เบิ่ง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 พี่เข้มกำลังเอาปลาลงบ่อ หัว เอาลงให้มันเบิดเด้ ถุงละสองร้อยห้าสิบตัวนะคะเนี่ย อืม
โตไวๆ
กินเยอะๆโตไวๆ
อ้วนๆ
น่ะ เป็นอันเรียบร้อย เอาลงต่ำๆเอาลงต่ำๆ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยว ให้เพิ่นชินกับน้ำใหม่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาอัน ไอหัวอาหารให้จักหน้อยแรงๆจักหน้อยก่อนนะคะ
ใส่รถเก็บผักบุ้งอ่ะ
ไปไปเอาไปเก็บยอดผักพายอ่อนที่ละมาให้พี่นัท
หารอด ไม่หยังไม่หยัง
ฝนตกฟ้าฮ้อง
ว่าเป็นหยังร่ม ตกใจ
เดี๋ยวเฮาสิพาย่างรอบๆเบิ่งเบิ่งนาเฮารอบๆนาเฮานะคะ
ใส่รถผักบุ้งอ่ะ มันฮ้อน
อันนี้เป็น เป็นนาข้าวนะคะ อันนี้น้องเพิ่นใส่ข้าวเจ้าเนาะ มะลิ ข้าวมะลิ บริเวณนาเฮาก็สิเป็น นี่ล่ะค่ะ มะม่วงอันนี้คุณยาย คุณยายเพิ่นปลูกไว้หลายปีแล้ว ยายก็เสียสิบกว่าปีแล้วมะม่วงยังยังได้เก็บกินอยู่นะคะ ถ้าไผมีบริเวณเนาะ อยากให้เพิ่นปลูกไว้ ปลูกไว้แล้วท่านได้กินลูกหลาน มาก็ได้เอาเมื่อกินนะคะ เพื่อนฝูงพี่น้องมาหา มาเล่นมาเยี่ยมมาค่อยกะกะได้มีแนวฝากเพิ่น อันนี้มีมะม่วงแก้ว แก้มแดง เอ่อ เขียวเสวย เขียวเสวยตอนนี้กำลังแก่จัดเลย นะคะ พิกัดนาเฮานี่อยู่ หมู่แปดบ้านคำชะอีตำบลนาหนาดอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ มาเบิงวิถีวิถีคนธาตุพนมเนี่ยอยู่กัน ก่อนหน้านี้เนาะเฮาก็อยู่แต่ในบ้านบ่บ่ได้ค่อยออกมาอยู่นาเพราะปีนี้แก้ตัวมากก็เลยตัดสินใจ อยากมาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตร เพื่อเกษียณอายุมากะ สิได้ลงมาอยู่นี่ต่อไปนะคะ เพราะว่าอยู่นี่คุณตากับคุณยายเพิ่นก็อยู่ มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าเฮาก็บ่เคย ได้มาอยู่กับเพิ่น มาปีนี้เพิ่น คุณตาก็อายุหลายแล้วก็เลย ตัดสินใจว่ามาอยู่เป็นหมู่เพิ่น อันนี้ผักพายนะคะผักพายเนาะบ้านอยู่ท่านี่เขาจะฮ้องผักพายแต่ว่า ไทย ทางอื่นเพิ่นฮ้องผักกันจอง ตอนนี้ก็เริ่มเก็บ เริ่มเก็บขายได้แล้ว ผักพาย พื้นที่ ตอนนี้ก็มัน ตอนนี้เฮ็ดนำบ่ทันค่ะ มันหลายอันหลายอย่าง เพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นที่เราต้องบุกเบิกเฮ็ดทุกอย่าง อันนี้ก็เอาเอาพื้นที่ทำนานี่แหละค่ะ มามาปลูกเลย ถ้าแม่นปกติเนาะ บ่อนน้องเขาเจ้าเฮ็ดอยู่บ้านพะกลางนี่ ถัดไปจากนี่ประมาณสิบกว่ากิโลนี่ ผลผลิตเพิ่นออกหลายอีหลีค่ะ งามผักพายหันถอดยอด เก็บได้นี่ แถวหนึ่งนี่ ของเพิ่นหันเก็บได้ยี่สิบกิโลผู้ใดค่ะ แถวหนึ่งนี่ แต่ว่าของเฮาผลผลิตเฮาก็ยัง ยังบ่หลายนะคะ เพิ่งปลูกแล้วก็รู้สึกว่าระบบน้ำเฮามันมันบ่ดีคือน้ำเพิ่น เพราะว่าตอนอยู่นี่เฮาใช้น้ำ น้ำบ่อบาดาลเจาะขึ้นมา รู้สึกว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำเนี่ย มันมันบ่ยังบ่เข้ากันกับผัก เพราะว่าที่เพิ่นเฮ็ดมาเนี่ยน้องเพิ่นเฮ็ดมาก่อนเพิ่นเพิ่นใช้น้ำชลประทานเนาะใช้คลองคลองชลประทาน น้ำเพิ่นก็หลาย อันนี้น้ำเฮาเฮาก็บ่ได้นะคะ ตอนนี้กำลังแก้ปัญหาผักพายอยู่ แล้วก็อ่าผลผลิตในนี่นะคะ ของเกษตรในเพิ่งเพิ่งเอ่อเมษาเนาะ เมษาพฤษภานี่เข้าเดือนที่สองค่ะ ที่ที่เราได้เริ่มลงมือกันนี่ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักบุ้งแก้ว จริงแล้วผักบุ้งแก้วนี่ ถ้านับรวมมื้อนี้ก็น่าจะเป็นครบสองอาทิตย์พอดีค่ะ เพราะว่าเราปลูกเมื่อก่อนน่ะก็วันอาทิตย์ อาทิตย์สองสองสัปดาห์ก่อน ว่าสิเอาลัก ว่าสิเอาลักมาปักเฮ็ดดึกขึงเชือกให้เป็นแนวก็ยังบ่มีเวลาค่ะ ตอนนี้บ่ทันอีหลีพี่นัทพี่นัทเป็นผู้จัดการผู้เดียวทั้งเบิด เอาบ่ทันเพิ่นก็ได้ค่ะ จักสิผักพายผักบุ้งแล้วก็ดูแลคุณตานำคุณตาก็บ่ค่อยอยู่ดีมีแฮงปานใดเนาะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งจักหน่อยนี่มาเบิ่งผลผลิตกันนะคะ จริงๆแล้วผักบุ้งเนี่ยกำลังแตกยอดเลยค่ะ เราพยายามต้องต้องเอาเชือกมาขึงไว้ให้เพิ่นเพิ่นเลื่อยพันพันกับเชือกไปให้มันเป็นแนวถ้าถ้าเป็นแนวนี้นะคะ คือคือแบบนี้เนาะกำลังสิลามหากัน เวลาเก็บสิเก็บยากค่ะจั่งซี้อันนี้ก็งามไวไวนะคะ เพิ่งปลูกนี่นะ ตอนนี้เราพยายามลงทุกอย่างให้ให้เกิดผลผลิตไว้แล้วก็เราหวังว่าอีกภายในอีกสองเดือน ผลผลิตเราก็สิสิโตเต็มที่นะคะก็สิเริ่มเก็บผลผลิตได้ อันนี้สิเป็นข่า ข่าน้ำนะคะ ข่ากินหัวน่ะ พี่นายก็เพิ่งเอามาลงไว้ อันนี้มะพร้าว รู้สึกสิเป็นมะพร้าวน้ำหอมเนาะ เมื่อก่อนซื้อ ก็สิมีต้นหนึ่งอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง อันนั้นเป็นมะพร้าวกะทิ ซื้อมาต้นละร้อยยี่สิบบาทค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวข่าที่เราปลูกเลาะกับแนวผักบุ้งนะคะกำลังติด ทุกอย่างนี่เพิ่งมีอายุได้เดือนเดือนกว่าๆค่ะ เรามารอผลผลิตกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลผลิตนะคะ ชะอม ผักคะผักคะ ตอนนี้กำลังถอดยอดงามดีเลยค่ะ ตอนนี้ต้อง จักสิเอาหญ้าออกจากผักคะจักสิ เอาปลาลงสระแล้วก็มีกระชังหอย กระชังหอยนี่ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเบิ่งเลยค่ะ ถิ่มไปหันจักน้ำเน่าหรือยัง ที่นาเทศผู้เดียวเอาเอาบ่ทันแล้วก็ได้ เบิ่งหญ้าในผักคะเพิ่น เมื่อวานนี่ก็พากันมาเก็บหญ้าออก ดึงถอนหญ้าออกจาก อันนี้แล้วก็ ลิดใบลิดใบแก่ออก เพิ่งได้สามสี่แถวนี่ค่ะก็ค่ำ ยามเว้นก็แดดร้อนร้อนเนาะ ยามเว้นเฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ ต้องเฮ็ดงานในร่ม เฮ็ดงานในร่ม ก็เฮาสิได้เฮ็ดแต่ ยามเช้านี่ค่ะยามเช้ากับตอนแลงหลังเลิกงานมา กว่าแดดร่มลมตกก็พู้นล่ะค่ะสี่โมงครึ่งเพื่อได้ทำก็แป๊บเดียวก็มืดแล้ว อันนี้ฝั่งนี้เฮามาปลูกปลูก ปลูกกับรอบๆผักพาย ที่ตรงที่ที่ปลูกผักคะนี่นะคะ เนี่ยประมาณที่ประมาณเท่านี้แหละ เฮาเพิ่งเพิ่งถม อ่าให้รถเข้าเจ้าเอาดินมาถมให้หมื่นหมื่นบาทพอดี มีงบเท่านี้ที่จริงค่ะสิถมไปฮอดพู้นบ่อนปลูกผักบุ้งแต่ว่าเงินเบิดพอดีค่ะ งบหาเมิด ก็เลยว่าพักไว้ก่อน ก็เลยเอาพื้นที่ตรงนั้นมาปลูกผักบุ้งแก้ว นี่ไง มะพร้าว อันนี้มะพร้าวกะทินะคะ เห็นเพิ่นว่าเด้อ เพราะว่าเมื่อก่อนหลังบ้านสิมีต้นมะพร้าวกะทิอยู่สองต้น เราเคยกินแต่ยังน้อยเราติดรสชาติมันเราก็เลยรู้สึกว่าเรามัก เดี๋ยวลองซื้อมาปลูกเบิ่งนะคะ คันมันติดแล้วเป็นมะพร้าวกะทิอีหลีนะคือสิดีผักตอนนี้กำลังงามกำลังถอดยอดขึ้นมาใหม่ นะคะ เดี๋ยวก็ได้เก็บต่ออีก เพราะว่าตอนนี้เราพักเก็บผักนะคะ เราเราบ่ทันเราบ่ทันเราเอาบ่ทัน อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น หมักมันหยังก่อนนี่บวบบ่พี่นัดว่า มื้อมื้อหนึ่งแทบสิบ่ได้ย่างบ่ได้ทั่วเลยค่ะ อันนี้ฝีมือพี่นัททั้งเบิด อันนี้ อันนี้เป็นถั่ว ถั่วฝักยาว นี่ดิ บ่ทันได้ที่ใด เริ่มโรคใบเหลืองมาแล้ว นะคะ ตอนนี้ก็ เพิ่นเฮ็ดค้างไว้นี่ เดี๋ยว มักถั่วก็สิเลื่อยขึ้นมาพันข้างตรงนี้นะคะ ผัก ผักก้านจองกำลังแตกยอดใหม่ อันนี้ มะละกอแขกดำ นี่ มะละกอนี่เอามาปลูกพร้อมกัน มื้อนั้น ไปมุกดาหารมาก็เลยมาแวะซื้อ พร้อมกับมะพร้าว บ่แหมมะพร้าวซื้อมาแต่สกลเนาะ นี่ค่ะถั่วฝักยาว นี่นี่ถั่วกำลังสินี่ อันนี้ลิ้นจีที่เก็บไปรอบก่อนได้เงินพันกว่าบาทนะลิ้นจีต้นนี้นะคะ รสชาติดีมากเลยอมเปรี้ยวอมหวาน นี่ ย่างได้รอบบริเวณหนึ่งนะคะ นี่มะละกอสองต้น มะละกอนี่เพิ่นแถมมานะคะ อันนี้ เพิ่นแถมมา อันนี้ มักตูม มักตูมพี่สังบุสื่อบ่จัก อ่า อันนี้ต้นหอม กำลังขึ้นเพิ่งหว่านใหม่ๆนะคะ เพราะว่าแปลงก่อนมัน นั่นแหละโอ้ กำลังขึ้นกำลังขึ้นเด้อเรื่องเบิ่งผักหอม ผักชีน่ะ และนี่ อีกหนึ่งความภูมิใจ <laughs> อันนี้เป็นข้างบวบนะคะ หมักบวบ บวบอันนี้บ่ได้ปลูกเฮ็ดได้ได้อยู่บ่ซื้อละ เอ้า ขึ้นค่อยๆขึ้นมาแล้วขึ้นเลี้ยงกันมาเป็นแบบนี้ เป็นแถวเป็นแนว กลับมาจากทำงานมาเห็นข้างหมักบวบพี่นัดดึงขึ้นมานี่ เรียบร้อย เป็นเป็นอย่างที่แบบ น่าทึ่งมากตรงนี้ คือบ่ได้ตั้งใจอย่างจักอย่างอยู่บ่ซื้อมาเป็นแบบนี้เสยคักแฮง อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่โดยรอบนะคะ บริเวณ นา เดี๋ยวถ้า เออผลผลิตเท่าได้ผลอีกจักเดือนสองเดือนก็คิดว่า ก็สิลงก็สิได้ลงมาอยู่พี่แล้วค่ะ มาเบิ่งมาดูแลคุณตาพร้อมเนาะตอนนี้ก็เจ็ดสิบเจ็ดละ เพิ่นค่ะ พี่นัท อันแถวนั้นน่ะผักนะ ที่เขาเอาใบเก่ามันออกเห็นบ่มันแตก เพราะเพิ่นนั่นนั่นแถวแรกนะย่างเขียวแล้วมันถอดยอดออกมาใหม่มีแต่ยอดใหญ่ๆเดี๋ยวเอาสูตรไอ้นิ้วที่แพทย์ลงแล้วกะ เอาใหม่เอาใหม่ฉีดใหม่เห็นบ่ปุ๋ยใบขึ้นนี่เห็นบ่ ใบมันเขียวนะใบใหม่นะยังเจ๋ง เดี๋ยวมันถอดยอดแหละ ตอนนี้นะคะ รออย่างเดียวเลยคือรอน้ำฝนรอน้ำฝนเพื่อที่สิมาชะไอ้น้ำเก่านี่ออก ขี้เถ้าขึ้นไหม เถ้าขึ้นแล้วเฮ็ดให้น้ำน้ำเน่าน้ำบ่ดีผักกับพ้อยใบเหลืองไปนำ รอฝนอย่างเดียวเลยถ้าแม่นฝนมานี่หน้าฝน มีความหวังอยู่กับหน้าฝนเพราะว่าบ้านเขาเจ้าเขาเจ้ามี มีคลองชลประทานน่ะไหมน้ำเขาเจ้าบ่อึดเปิดยามใด ไหลผ่านให้หน้า เธอจะทำสะพานใช่ไหม <laughs> สร้างอย่างก็ได้เบิดอันนี้ก็ได้ ตัวน้อยๆเฮ็ดงานดีดี กำลังฝึกกำลังฝึกผู้ซอย กำลังฝึกผู้ซอยทำงานตอนนี้พี่เข้มหากะเรียนจบบ่เคยบ่เคยมานาจ้าเคือปีนี้ จักเป็นอันจังใดดอกจังได้พากันมาอยู่นี่ เดี๋ยวมื้อนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าผลผลิตถ้าแม่นผักชะอมขึ้นถอดถอดยอดใหญ่ผักบุ้งแก้วใหญ่ขึ้นกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดต วิถีธาตุพนมอีสานบ้านเฮาให้เบิ่งกันเรื่อยๆนะคะ มาเบิ่งว่าคนที่บ่เคยเฮ็ดเลยบ่เคยมาได้เกี่ยวกับเกษตรพี่นาในอยู่กรุงเทพมาสิบกว่าปีบ่เคยได้มาอยู่ไร่อยู่นาจั่งซี้แต่เพิ่นมักค่ะก็เลยเอามาลองเบิ่ง มาสู่กันเบิ่ง แต่ว่าลงทุนไปหลายแล้วเนี่ย ไปเบิ่งแผงโซลาร์เซลล์ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ใหม่ซื้อไดปั๊มน้ำใหม่ อิหยังลงทุนไปหลายถมที่โอ้เบิดจะขอนแสนแล้วนี่ ตอนนี้หากขายผักพายได้พันกว่าบาทมื้อนี้เอาไปซื้อปลาดุกมาปล่อยจ้อยเบิด นะคะอีกอีกเดือนสองเดือนนี่ผลผลิตเฮาสิ สิเกิดขึ้นพร้อมกันเนาะมาอีกสองสามเดือนจังมาอัปเดตกันเบิ่งใหม่ว่า วิถีเกษตรบ้านเฮามันเป็นจั่งใดเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในว่างๆเดี๋ยวสิพาเขาไปไหว้พระธาตุกันนะคะ สำหรับมื้อนี้วิถีธาตุพนม ไปพักผ่อนก่อนเด้อจ้า